ฮัลโหล หายไปไหนมา ไปมีอะไรกับคนอื่นใช่ไหม คิดเองตอบเอง แล้วพอเขาไม่แก้ตัว กูก็งอนอีก เราไม่ได้อยากให้เขาไปมีอะไรกับคนอื่น การที่เขาไปมีอะไรกับคนอื่นแปลว่าหนึ่ง เขาขาดจากเรา เขารู้สึกว่าเราไม่เห็นค่าเขา เราไม่อบอุ่น เราไม่มีเวลา ห้าข้อนี้ถ้ามีครบขนาดเนี้ย มีสิทธิ์จะแวะเลยนะ ดังนั้นเขาก็จะคุยกับคนอื่นต่อ หรือปัดหาคนอื่นต่อได้ปะ ดังนั้นเราเองเป็นความรักก่อนดิ เราให้เขาก่อน อย่าเพิ่งบอกให้เขาให้เราก่อน เขาได้รับความรู้สึกตรงนั้น และเขารู้สึกว่าเราคือของมีค่าที่เขาอยากจะมอบให้เราบ้าง เขาก็จะเป็นความรักที่ดีกลับมา ดังนั้นถ้าเขาอยากเป็นความรักที่ดีกลับมา เขาจะให้เราด้วย ให้อะไร ให้ความไว้ใจ ให้ความเชื่อใจ ให้การดูแล สังเกตไหม คุณเปิ้ลตอนเริ่มรักคุยกันวันแรก เราเหน็บแนมขนาดนี้เลยปะ
ไม่ค่ะ รักกันดีมาก
เออ วันแรกแรกเลยเราพูดดีดี แต่พอผ่านไปเป็นไง เราพูดจากความรู้สึกของเรา โดยที่ไม่ได้แคร์ความรู้สึกเขาปะ แล้วพอเราไม่ให้เกียรติเขา เขามีสิทธิ์ที่จะไม่อยากให้เกียรติเราเพิ่มขึ้น เพราะคำพูดเราที่มันจะพูดจากความรู้สึกของเราอยู่ฝ่ายเดียว กระแทกเขา คนขี้ประชดคือคนที่ขี้น้อยใจและขี้ขาดความอบอุ่น ขาดการมองเห็นเราจึงต้องการให้เขาเห็นความสำคัญของเรา เราจึงประชด เสร็จปุ๊บเราก็ชี้ความผิดไปที่เขาว่า เขาไม่เห็นความสำคัญของเรา งั้นกูก็ประชดประชัน ด่ามันพูดจาใส่มันให้มันเจ็บปวด ดังนั้นที่ผ่านมามันจึงพังไง นี่ถ้าไม่เจอ Nicky อาจจะพังอีก แต่ถ้ากูเจ็บ แล้วกูเก็บความรู้สึกไว้ก่อน กูไม่ได้ตัดสินเขา เพราะ เอ๊ะ เขาไม่ว่างหรือเปล่า เขาไปไหนมาหรือเปล่า เขาทำอะไรบ้างวันนี้อยากรู้ เพราะว่ามนุษย์อ่ะชอบมีคนฟังนะ ดังนั้นถ้าเราไม่ได้เป็นพื้นที่ของการระบายให้เขาเลย เขาก็จะทักหาคนอื่น เพราะว่าจุดเริ่มต้นที่แค่ระบายกันเฉยๆเนี่ย มันก็เริ่มเห็นคุณค่าเขาแล้วปุ๊บ ดังนั้นมันจะเริ่มเป็นสายสัมพันธ์ต่อเนื่องไปอีก เราอย่ารอให้เขาไปคุยกับคนอื่นเลย เรา เราจงเป็นความติ๊งตองให้เขาบ้าง ชุ่มฉ่ำหัวใจสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราเห็นคุณค่าของอีกคนนึง เราจะสามารถบิดความเป็นเราหันด้านดีออกได้นะเราจะเก็บแต่ไม่ได้เก็บกด เก็บความรู้สึกของเราไว้ เพราะว่าเราไม่อยากทำร้ายเขา เรานึกถึงหัวใจคนฟังบ้างดิ คน คนที่สี่ใช่ไหมที่บอกว่าเราไปมีอะไรกับคนอื่นใช่ไหม ที่มันกล่าวหาเราอ่ะเออ
ใช่ค่ะ
เราโดนกล่าวหารู้สึกไง
เจ็บปวดค่ะ
เออ ถ้าคนที่ห้าเราไปกล่าวหาเขา แล้วถ้าเขาไม่ได้ทำอ่ะ แล้วเขาต้องเจ็บปวดไหม การที่เราไปกล่าวหาเขาแบบนั้นอ่ะ
ที่เราทักไปก่อนนี่คือเราไม่เสียฟอร์มใช่ไหมคะ
อืม เสียฟอร์มอะไรอ่ะ เราอยากทักหรือเปล่าเราเห็นคุณค่าเขาเปล่า อยากทักทักเลย นั่นคือการที่เราเห็นคุณค่าเขา
แต่เขาอ่านแล้วเขาไม่ตอบอย่างเงี้ย
อ้าว อ่านแล้วไม่ตอบถามดิ แอะ อ่านแล้วไม่ตอบด้วยนะ คิดถึงอ่ะ ทำอะไรอยู่ ทำไมไม่พิมพ์อะไรที่มันน่ารักล่ะ เราไปพลาดทำบรรลัยใส่เขาก่อนแล้วหรือเปล่า เขาเลยกลายเป็นไม่ตอบแล้วเนี่ย แรกๆตอบไหมล่ะ
ตอบค่ะ
เออ แล้วเราเริ่มเหี้ยขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่า เขาก็เลยเริ่มเหี้ยใส่เราเหมือนกัน พอเราไม่ไว้ใจใครเรากลายเป็นมนุษย์ที่เป็นตู้ความทุกข์เคลื่อนที่อ่ะ จังหวะที่เราไม่ไว้ใจคนอื่น นั่นคือการที่เราไม่ไว้ใจตัวเอง เราคิดว่าเขาอาจจะไปมีคนอื่น แปลว่าเรากำลังมองว่าเราไม่มีคุณค่ามากพอดิ เขาถึงจะไปมีคนอื่น
อืม
การที่เราไม่ไว้ใจคนอื่น มันคือการที่เราไม่ไว้ใจตัวเองต่างหาก คุยกับ Nicky แล้วเป็นไงมั่ง
ดีมาก แล้วก็ให้ ให้เราเปลี่ยนที่ตัวเองนั่นแหละ เออ แล้วก็ทำให้เหมือนแบบไม่ได้ทำให้เกิดการทะเลาะขึ้น ให้ความคิดเห็นแตกต่างกับไลฟ์โค้ชบางคน ดีมากเลย ให้คนให้คำแนะนำดีมากเลยอ่ะ เป็นคำแนะนำที่ดีมากอ่ะ ไม่งั้นก็คงแบบมองเขาลบอยู่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยค่ะ ให้แง่คิดดีมากเลย
ใครอยากได้ผัวรักผัวหลงคบกูแล้วแบบเลิกไปทีมันต้องมากราบการอ่ะ ถ้าอยากเดินเกมความรักแบบเนี้ย ต้องมาคุยกับ Nicky เว้ยเพื่อที่จะเดินเกมให้แม่งรักกูยังไง